ก็เป็นการระลึกถึงอีกหนึ่งต้องเรียกว่าเป็นปูชนียบุคคลเลย
ใช่แล้ว
นะครับก็ถือว่าเป็นราชินีลูกทุ่งซึ่งจนจากวันนั้นถึงวันนี้ยังไม่มีราชินีลูกทุ่งคนไหนมาแทนที่ได้
ที่จะโด่งดัง
ไม่สามารถ
ใช่ครับ
เท่าเธอ
ใช่
ย้อนกลับไปนะครับวันนี้เนี่ยแหละครับ13 มิถุนายน 2535 ครับแฟนเพลงทั่วประเทศต้องสูญเสียราชินีลูกทุ่งอย่างคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ไปแบบไม่มีวันกลับ ไม่น่าเชื่อว่า 20 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับแฟนเพลงไม่ลืมเธอครับและยังคงมีคนชื่นชอบยึดถือเป็นแม่แบบในการแสดงแล้วก็การร้องเพลงอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็มีผู้คนไม่น้อยครับที่สนใจเรื่องราวชีวิตของเธอนะครับก็มีเป็นภาพยนตร์ทั้งละครสารค่ดีสารพัดกันเลยทีเดียว
ใช ค่ะ
ไปติดตามเรื่องนี้นะครับจากรายงานพิเศษจากทีมข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิงครับ
นายป.4อย่างฉันน่ะมีตั้งแยะนะเคยเจอจ้าจ้าอ่อนสำเนียงเสียงเชว คุณ
เพลงคุณนายป.4 จากเสียงร้องของราชินีนักร้องลูกทุ่งในฐานะนางเอกภาพยนตร์เรื่องคุณนายป.4 ในปี 2527 หนึ่งในภาพยนตร์ที่พุ่มพวงดวงจันทร์เคยฝากฝีมือการแสดงไว้เป็นอีกบทบาทและความสามารถในวงการบันเทิงแสดงถึงความนิยมสูงสุดของเธอในฐานะนักร้องลูกทุ่งหญิงและก้าวเข้าสู่จอเงินนอกจากนี้เธอยังมีผลงานภาพยนตร์อีกหลายเรื่องอาทิสงครามเพลงแสดงคู่กับยอดรักสลักใจรอยไม้เรียวแสดงคู่กับทูลหิรัญทรัพย์ผ่าโลกบันเทิงเป็นต้นรวมทั้งหมด 19 เรื่องด้วยกัน20 ปีแห่งการจากไปของเธอเป็นเวลาที่ดูรวดเร็วจนหลายคนคิดว่าไม่เคยสูญเสียเธอไปไหนเพราะบทเพลงของเธอนั้นยังถูกเปิดและถูกนำมาร้องใหม่โดยนักร้องรุ่นลูกรุ่นหลานที่ยึดถือเธอเป็นแม่แบบในการร้องการแสดงหน้าเวที
ฝันดีน่าตบฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียผู้
เช่นเดียวกับปวลีพรพิมลนักร้องลูกทุ่งสายเลือดชาวสุพรรณที่โด่งดังจากบทบาทการแสดงเป็นพุ่มพวงในภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงเมื่อปีที่ผ่านมาซึ่งเธอยอมรับว่า ถึงจะเกิดไม่ทันได้เห็นราชินีนักร้องลูกทุ่งคนนี้ในช่วงที่มีชีวิตอยู่แต่จากการได้ศึกษาข้อมูลและคอนเสิร์ตเก่าๆรวมทั้งคำบอกเล่าของมารดาก็ได้ยึดพุ่มพวงเป็นแบบอย่างใช้เพลงของพุ่มพวงในการประกวดเวทีต่างๆจนกระทั่งมีวันนี้ แล้วเรียกพุ่มพวงดวงจันทร์ว่าแม่พึ่งซึ่งนับถือเป็นแม่อีกคนหนึ่ง
มวลพิษภัยดูมากมี
ในการประสบความสำเร็จก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาก้าวหนึ่งแล้วนะคะ ก็ต้อง ขอบคุณแม่ผึ้งมากๆที่ ทำให้หนูได้เกิดมาจากภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงด้วย แล้วก็ได้เกิดมาจากเพลงที่เป็นอมตะของแม่ผึ้งด้วยค่ะ ก็เชื่อว่าที่ที่เกิดมาได้ก็เพราะว่าผลงานของแม่ผึ้งด้วยค่ะ ซึ่งเป็นชีวประวัติของแม่ผึ้งในภาพยนตร์ แล้วก็ตั้งแต่เล็กๆเลยก็ได้นำบทเพลงของแม่ผึ้งมาร้อง ก็ถือว่าแม่ผึ้งมีส่วนมาก ถ้าเกิดไม่มีบทเพลงไม่มีตัวต้นแบบแบบนี้ก็คงไม่รู้จะนำต้นแบบที่ไหนมาอะไรค่ะ แม้ว่าจะไม่ได้ทันเห็นแม่ผึ้งตัวจริงๆเนี่ย แต่ก็รักแล้วก็ศรัทธาแม่ผึ้งมากๆ เหมือนแม่คนหนึ่งที่ ยังคะเหมือนสอนเราโดยเสียงเพลงทำให้เราได้รู้จักเพลงลูกทุ่งทำให้เราได้รักเอกลักษณ์ความเป็นลูกทุ่ง ซึ่งแม่ผึ้งก็ทำให้เห็นได้เด่นชัดมากในตรงนี้
แฟนจ๋า ไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงแล้วจะสบาย แฟนจ๋า ไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงแล้วจะสบาย
ทันทีที่ก้าวเข้ามาในเขตของวัดทับกระดานอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ความทรงจำเกี่ยวกับราชินีนักร้องลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ก็ชัดเจนขึ้นมาอีกครั้ง ที่นี่มีภาพถ่ายของเธอตั้งแต่อดีตจนถึงยุคที่โด่งดังถึงขีดสุดรวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าเครื่องประดับทั้งของเธอเองและที่แฟนเพลงนำมามอบให้และที่สำคัญที่นี่มีหุ่นของเธอถึง5หุ่นด้วยกัน ซึ่งมีความเชื่อจากบรรดาแฟนเพลงว่าการขอพรแต่ละหุ่นมีความแตกต่างกันออกไปในหุ่นที่1ตั้งอยู่บริเวณสระกลางน้ำชื่อหุ่นอภินิหารสร้างขึ้นหลังพระราชทานเพลิงศพเพียง15วันโดยผู้ที่มาขอพรมักจะขอเรื่องที่เร่งด่วนที่สุด หุ่นที่2นั้นเป็นหุ่นที่สร้างโดยยุ้ยญาติเยอะเพื่อเป็นการบูชาครูเพลงส่วนมากนักร้องนักแสดงจะมาขอพรเพื่อให้มีชื่อเสียงโด่งดัง หุ่นที่3นั้นตั้งอยู่ที่ศาลาเรือนไทยจตุรมุขความพิเศษของหุ่นนี้สร้างจากผมของคนจริงๆแฟนเพลงนิยมมาขอพรเรื่องครอบครัวและความรัก หุ่นที่4ตั้งอยู่ในศาลาเช่นเดียวกับหุ่นที่2ชื่อนางพญาเสือดาวเพราะสวมใส่ชุดเสือดาวมักขอพรกันในเรื่องของโชคลาภ และหุ่นที่5เป็นหุ่นสีกาพุ่มพวงนั่งสนทนาธรรมเชื่อว่าถ้าขอพรเรื่องหน้าที่การงานและอาชีพจะประสบความสำเร็จ13 มิถุนายน 2535 จนถึงวันนี้เป็นเวลา 20 ปีที่พุ่มพวงดวงจันทร์เสียชีวิตด้วยโรค SLE หลังจากเดินทางไปกราบไหว้พระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกแล้วเกิดอาการช็อกและหมดสติญาตินำส่งโรงพยาบาลพุทธชินราชแต่ก็มิอาจจะยื้อชีวิตของเธอเอาไว้ได้
น้อยตัวหนึ่งนี้ ดินหนี พิษภัยที่ผจญ
20 ปีผ่านไปไม่ว่าความนิยมในตัวเธอจะสื่อออกมาในรูปแบบใด แต่เสียงเพลงของเธอนั้นจะยังคงทำหน้าที่กล่อมแฟนเพลงของเธอไปตราบนานเท่านานพุ่มพวงดวงจันทร์ดวงจันทร์ในดวงใจ อัธสิทธิ์เกียรติงามถ่ายภาพทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง TNN 24 รายงาน
แรกเงิน